สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะควาญจ่อยนะคะก็ได้มา ทำอะไรคะ
ตัดหญ้าครับผมหรือว่า ตัดอาหารนะครับ ไปให้น้องๆช้างนะครับผม วันนี้เราก็มีเพื่อนคู่ใจนะครับ เป็น รถพ่วงข้างครับผม
นี่นะคะก็จะเป็นซาเล้งนะคะ วันนี้เอาซาเล้งมาตัดนะคะ
ก็หลังจากที่เรา ขายอาหารออนไลน์นะครับ เปลี่ยนมาเป็นแปลงหญ้ามหึมานะครับผม น้องจะได้กินเยอะขึ้นครับ
นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นแปลงหญ้านะคะ แปลงใหญ่เลยนะคะ หญ้าเยอะมากๆเลยนะคะ แปลงใหญ่นะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในแปลงหญ้าที่เรา มาตัดไปให้น้องช้างของเรานะคะ
ลองท้องก่อนครับ
ก่อนที่จะตัดหญ้านะคะ ควาญจ่อยนะคะ ขอรองท้อง
รู้สึกหิวข้าว
ได้อะไรกินอะ
อ๋อ อันนี้เขาเรียก ขนม หมกครับผม นี่ขนมหมกครับผม
ข้าวเหนียวปิ้งหรือเปล่าคะ
ใช่ไหม อ๋อ น่าจะ
มั่วมั่วมั่วไม่ใช่ขนมเทียนจ้ะ
อ๋อ ต้องขอ ประทานอภัยครับผม อาจจะหลงๆลืมๆครับ ช่วงนี้เบลอๆครับผม
มันเปรี้ยวเหรอคะทำไมหยีตายอย่างนั้น
เพื่อไม่ได้อรรถรสในการกินครับผม
นี่นะคะ กลายเป็นรถคู่ใจไปเรียบร้อยนะคะ ซาเล้งพ่วงข้าง
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาอุดหนุนผลไม้ออนไลน์เรานะครับผม ที่ ช่วยแบ่งปันนะครับ ทุนทรัพย์นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ช่วยพี่น้องช้าง ก้าวผ่านโควิด-19 นะครับ หรือโควิด-19 ครับผม
อร่อยไหมคะ อร่อยไหม
ก็ มันประมาณแบบเราไม่ได้กินเพื่อความอร่อยนะครับ เรากินแบบ เหมือนความแบบเอาแค่พอลองของก่อน แต่ถามว่า ถ้าให้คะแนนเต็ม100ก็จะอยู่ประมาณ 50-50 ครับผม
อยากถามนิดนึงว่าคุณตื่นหรือยัง ทำไมตาคุณบวมจังเลย
ก็ ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ สงสัยเมื่อคืนจะ หลับลึกครับผม ตาก็อาจจะประมาณนี้ครับ
เหมือนคุณยังไม่ตื่นเลย
บางทีเราทำงานเยอะๆนะครับ เราทำให้การพักผ่อนของเรา อาจจะไม่เพียงพอ เวลานอนเนี่ย เหมือนขโมยขึ้นบ้านเนี่ย ผมว่าคงไม่รู้สึกตัวหรอก
ยกเขาไปหมดแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะ เตรียมตัวตัดหญ้าให้น้องกันเลยนะคะ เราก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการ หอบ หรือแบกนะคะ เอาขึ้นรถซาเล้งนะคะ พ่วงข้างของเรานะคะ รถพ่วงข้างนะ เพราะอะไรนะคะ เราถึงใช้รถซาเล้งพ่วงข้าง เดี๋ยวจะมีเฉลยใน EP หน้านะคะ รถซาเล้งก็ จะใส่ได้ไม่เยอะเท่ากับรถคันใหญ่ๆ เหมือนรถกระบะนะคะ เราก็เลย ตัดไปได้เพียงเท่านี้นะคะ ตอนนี้พ่อควาญจ่อยของเรานะคะ ก็ กำลังเร่งรีบนะคะ แบกขึ้นรถนะคะ โอ้โห ช่วงนี้แลดูฝนฟ้า จะตกบ่อยนะคะ จะตกแทบทุกวันเลยนะคะ เสียงฟ้าร้องคำรามมาตั้งแต่เช้าอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็ต้องทำงานแข่งกับเวลานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนนะคะ ป้อนผลไม้ออนไลน์นะคะ ให้กับน้องช้างนะคะ เพื่อที่น้องช้างนะคะ จะได้มีคะแนนนะคะ มา จัดสรรปันส่วนนะคะ หาหญ้าหาผลไม้ให้น้องได้รับประทานนะคะ โอ้แค่3รอบนะคะ ก็จะเต็มรถแล้วนะคะ เราก็ต้องมารอลุ้นนะคะ ว่าควาญจ่อยจะเอาไปได้เยอะขนาดไหนนะคะ จะมีต่อพ่วงขึ้นหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะใช้ไม้นะคะ เป็นที่ค้ำ เพื่อที่จะบรรทุกหญ้าให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากค่ะวันนี้ แดดไม่ร้อนนะคะ ไม่มีแดดเลยนะคะ เพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ โอ้โห แบกเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคนค่ะ แบกใหญ่มากนะคะ โอ้โห นี่คือเทคนิคนะคะในการใส่หญ้าของควาญจ่อย จะบรรทุกยังไงให้ได้เยอะๆนะคะ ถึงตัวจะเล็กแต่ใจไม่เล็ก ทำงานขยันขันแข็งมากนะคะ ทุกคนคะ โอ้โห ตอนนี้ เริ่มจะเต็มรถล้นรถแล้วนะคะ ตอนนี้จะใส่ได้ไปเยอะขนาดไหนต้องรอลุ้นให้กำลังใจควาญจ่อยกันด้วยนะคะ จะเอาไปยังไงให้หมดนะคะ ทุกคนคะ มารอดูเทคนิคควาญจ่อยนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงนะคะ เอาหญ้าที่ตัด เสร็จแล้ว ขึ้นรถไปให้หมดนะคะ โอ้โห แบกสุดท้ายแล้วนะครับ เอาไปหมดหรือเปล่า ฝ่าห้องแห้งอีหลีวะ
หมดแล้วครับผม
เหนื่อยไหมครับ
โอ้เหนื่อยครับ
เหนื่อยมากไหมครับ
เหนื่อยเหมือนกันครับผม
แต่เพื่อน้องช้างของเรา
แต่
สู้ไม่ถอยใช่ไหมครับ
ครับผม
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการ มัดเชือกนะคะเพื่อที่จะไม่ให้หญ้าหลุดนะคะ กลัวหญ้าตกในระหว่างทางนะคะเราก็จะต้องหาเชือกหาอะไร มัดไว้นะคะ โอ้โห น้องช้างของเรานะคะ จะได้กิน กันอย่างจุใจในเช้านี้นะคะ
มันจะเล็กๆรถจะเล็กแต่เราใส่ ไม่เล็กนะครับ
โอ้โหควาญจ่อยบอกว่าถึงรถจะเล็กแต่เราใส่ไม่เล็กเหมือนรถนะครับ โหบรรทุกเยอะขนาดนี้จะเอาไปไหวไหมครับ
ไหวแน่นอนครับผม
โอ้โห ดูนะคะการบรรทุกโอ้ยล่วงซะแล้ว งานเข้าซะแล้วควาญจ่อย จะเอาไปยังไงนะคะ โอ้โห
ไม่เป็นไรครับ
จะล่วงอีกหรือเปล่านะคะทุกคนคะ ต้องรอลุ้นกันนะคะ ก็จะพยายามเอาไปให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะเพราะว่า น้องช้างจะได้กินกันอย่างจุใจนะคะจะได้อิ่มน้ำสำราญนะคะ
Wow.
โอ้โห ตอนนี้ก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะคะ มาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางช่องพังใบเฟิร์นค่ะ ต่อจากนี้ไปเราก็จะเอาไปให้น้องช้างได้กินกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ